สวัสดีครับ มหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนเด้อ บ่ได้เป่าแคนตั้งโดนมื้อนี้หมอลำอั๋นจะมาเป่าแคนให้ฟังเด้อ คือช่วงนี้กระแสมันมาแรงได้เพลงอย่างนะ ดอกจำปาจักร้องแบบใดแต่ว่าจะขอเป่าให้ฟังร้องไปนำเป่าไปนำเด้อมาฟังกันเลยครับ ดอกจำปาก็คือหมอลำอันคนนี้ที่จะมาเป่าแคนให้ได้ฟังหมอลำอันก็ทำคลิปสั้นคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดเป่าแคนเจนเลนเจน เพลงดอกจำปาก็จบไปแล้วต่อไปมาฟังผลงานแรปลำเพลินขุนช้างขุนแผนแบบพ่อลุงฟ้ากุลาชัยเพื่อนลำมาจัดมาตึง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  แน่น้องสาวผู้ละผู้คำนางคำคำนางเดี่ยวเห็นฝ่าสารนอตั้งเข้าในกำนิไฟเมืองการคุณแผนเอ้ยวาซิลีลารัดละมูเพิ่นล่ำลองมาเบ้านี่ละผู้ผาขาดปองอีวันทองก็เดินในเข้มในแขนบ่เฮยวันทองเอ้ยจะเปรียบเปยไหนดีวันทองเอ้ยจะเปรียบเปยไหนดีละไปมีรักใหม่เหมือนไม่ใช่ชาติคนวันทองเอ้ยละมึงสิไปนิสัยนิพนธ์ในของในคนในการในกูและกูสินำต่อผู้ฟันเงาเต่าทางบักคุณสร้างคุณหนึ่งตัวการกุชิน้ำสังหารมูลผลในปานิแป้นมูลผลในปานิแป้ง ต่อไปเปิดตัวแบบขุนช้างวายคำนางละสิผ้าแม่ใหญ่กระเดินท่านแนวยางมาเมียใหญ่กระเดินท่านแนวยางลาพี่หลังการปนวันทายามายารอสามลาเมื่อยทักอีกโยสิเมืองพิจิตรไก่นอนมือนี่ที่กูแล้วบักขุนแผนดักแอนที่กูแล้วบักขุนแผนดักแอนขุนแผนเอ้ยมึงสิตายแสนแมนละข้าวนี่แน่นอนยาอยู่ซอนยกไล่ก็แขนให้วันทองน้ำมาบามีใช้นี่คนโกคนโกนี่คนโกจากนั้นก็เป่าแขนแหละ เป่าแคนม่วนขนาดเลย เห็นบอกท่านผู้ชมหมอลำอั๋นร้องตั้งสองเพลง เพลงดอกจำปาที่เป็นเพลงกระแสยอดนิยมเนาะเป่าแคนไปนำร้องเพลงไปนำ แล้วก็แรปลำเพลินแบบพ่อลุงฟ้ากุลาใส แรปลำเพลินคนแรกของประเทศไทยเนี่ยแนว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 การฟ้อนนี่งดงาม เนี่ยฟ้อนนั้นยกไหล่กวยแขนเนี่ยโค้งมาทางล่างแล้วก็ฟ้อนม้วนมาทางหน้าเห็นหมองามบทแนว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 ทุกคนสามารถเป็นลำเพลินลำเพนได้หมด วันนี้หมอลำอั๋นมาทำคลิปอาจจะไม่ค่อยมีคลิปอะไรมาลงแต่ได้ฟังเสียงแคน แล้วมาร้องเพลงให้ฟังร้องหมอลำให้ฟังถือว่าเป็นกำไรที่ท่านผู้ชมจะได้ฟังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวหรือไลฟ์สดก็มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามช่องมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนด้วยนะครับขอขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมติดตามมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนเด้อ แล้วก็หมอลำอั๋นพาซิ่งช่องใหม่ล่าสุดอย่าลืมไปกดติดตามสองช่องเนี่ย หมอลำอั๋นพาม่วนกับหมอลำอั๋นพาซิ่งสองช่องนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับเหงื่อออกแล้ว มื้อนี้ก็แตนตอดหัวผม ไปตัดแต่งกิ่งโกคูนแตนตอดป้าบก็หัวดีนะที่มันถือตัวเดียวนะถ้าถือลายแม่ลายโตนี่หัวบวม <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับสบายโดงสบายโดง